The remnants of the Top hat Clan have been seen mobilizing near the Dogo Bogo jungle. Rumors are they are attempting to launch an orbital satellite of some kind. Unconfirmed reports are telling us they are shipping their assets by train to this base in the jungle. These assets include all treasures and artifacts they have stolen throughout the years. Now, these treasures are worth quite a lot of money, so we gotta make sure. Uh -huh. oh, no, no, still is here. This is checkpoint inspection team five. We are all clear. Uh, we'll be heading hop here in just a second. Oh, oh, uh. yep, in. Yeah, it's about map time. All right, I'll get the door. Ba มาเป็นอย่างเรียบๆเลยโอ้ผมออกวินโดว์เลยน้าต่างไปแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้โหผ่านแล้วอันนี้ยอดสยเลยด็ปะ a l ฮ้ยเดี๋ยววันเกี้อมองอดัดูปนเห็นปะอมองอัดมาจากไหนวะวันนี้เห็นด้วยจะเข้ามาแล้วนะผมเดี๋ยวแป๊บนึงน,นะเอาอะไรดีวะเลือกไม่ถูกเลยงั้นเอาเป็น,นเ,ลเลือกุดแล้วหรือว่าลืกละรักกันนะทุกคน ดูดแม่งของเราส่ให้หมดเลยคือรถบายเลโกรคับผมชนะเลยก็คิวแต่ทำไมไม่มีสาวงงเลยทีนี้ทุกคนอ้าวจบโคตรไวโอ้โหจบครับผม โอเคครับผมคลิปนี้เป็นไงบ้างสรุกกันไปเลยถ้าถ้าอยากให้ทำ ep 7ก็คอมเมนต์มาได้นะผมตอนนี้ก็ขอจบไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนนะครับผมจ,จุ๊บๆคบรับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจ,จุ๊บๆคกรับบ๊ายบายปิ้ว